กินเนื้อไม้ดีมากเลย คมกริบ น้ำหนักมีดน้อยก็ไม่ต้องออกแรงเยอะดี รถเก๋งยังไม่เสร็จ มาตัดนี้ก่อน หลังจากที่ฟันไปก็สภาพยังดีอยู่ เรียบร้อย